สองวแปด สถานการณ์ทางนั้นเป็นยังไงครับตอนนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้ย้อนดูปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นและฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อเป็นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งในการหาทางแก้ไขปัญหาค่ะ
ทางการเขาเรียกว่ามัน ให้ระวังนะพี่น้องภูเขาจะถล่มลงมา อยู่ที่ไหนครับไปจะย้ายไปอยู่ที่ไหน ป่าไม้ก็ห่วงห้ามหมดอะ ถล่มก็เป็นถล่ม ตายก็เป็นตายที่เหลือก็ยังอยู่นะครับ
โลกเราหรือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันกำลังเข้าสู่ระยะที่พายุอยู่ในช่วงขาขึ้นอันนี้วงรอบตามธรรมชาตินะครับมันจะขึ้นขึ้นขึ้นไปสักประมาณช่วงประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ปีมันก็ถึงจุดสูงสุดแล้วมันก็จะลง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 มา
ถ้าเรามัวแต่รอไม่ ไม่ลงมือช่วยตัวเองก่อนใช่ไหมและใครล่ะจะช่วยเรา เราต้องช่วยตัวเองก่อน
อาจจะต้อง เข้าใจกันใหม่จริงๆว่าธรรมชาติเนี่ยนะครับมีการปรับตัวเป็นการปรับตัวของผิวของเปลือกของภูเขาที่กลายเป็นดินที่กลายเป็นหินผุแล้วก็อยู่ในที่ลาดชันเมื่อฝนตกหนักมันทนไม่ได้มันก็สไลด์ลงมา สำหรับกรณีเทพราชนะครับไม่ใช่เพราะว่าชาวบ้านไปตัดไม้ปลูกยางนะครับ
เริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นและสิ่งที่รัฐบาลนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
ภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงอิทธิพลของพายุดิเปรสชันไหหม่าปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาส่งผลให้น้ำท่วมเฉียบพลันและน้ำป่าไหลหลากทันทีในสี่จังหวัดคือจังหวัดน่าน พะเยา เชียงรายและตาก ปลายเดือนกรกฎาคมพายุนกเต็นก่อตัวขึ้นบริเวณภาคตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ และส่งผลกระทบให้มีฝนตกหนักใน ยี่สิบ จังหวัดในภาคเหนือและภาคอีสานของไทยส่งผลให้น้ำท่วมในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แพร่ น่าน หนองคาย สกลนคร นครพนม และบึงกาฬ อิทธิพลจากพายุทั้งสองลูกยังส่งผลต่อเนื่องจนน้ำไหลเข้าท่วมภาคกลางในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ส่งผลให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งประเทศรวม สี่สิบสี่ จังหวัด และนี่คือแผนผังพื้นที่ประสบอุทกภัยของประเทศไทยในขณะนี้ที่มีพื้นที่ประสบเหตุแล้วถึง ห้าสิบเจ็ด จังหวัด ห้าร้อยสิบเจ็ด อำเภอ รวม สามพันหกร้อยเก้า ตำบล เหตุภัยพิบัติที่ขยายวงกว้างอยู่ในเวลานี้ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว สอง ล้านครอบครัว รวมกว่า เจ็ด ล้านคน ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สำรวจความเสียหายพบว่าขณะนี้มีนาข้าวเสียหายจากภัยพิบัติแล้วกว่า สามล้านหกแสนไร่ รวมเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นกว่า ห้าแสน ครอบครัว ความเดือดร้อนจากเหตุภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแทบทุกพื้นที่ทั่วประเทศในเวลานี้ทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงินช่วยเหลือเพิ่มอีกจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาท จากเดิมที่ได้ให้ไปแล้วจังหวัดละสองร้อยล้านบาท โดยแนวทางช่วยเหลือจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบครอบครัวละ ห้าพัน บาท ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นจากเหตุภัยพิบัติในปีนี้ไว้กว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท
ข้อมูลย้อนหลังในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพบว่าเกิดภัยพิบัติขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประเมินว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท โดยในช่วง แปด ปีที่ผ่านมานะคะ ผลกระทบของภัยพิบัติได้ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีอุทกภัยเกิดขึ้น สี่สิบเอ็ด ครั้ง ความเสียหายที่เกิดขึ้นถือเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดในรอบ สิบ ปี สร้างความเสียหายกว่า แปดพัน ล้านบาท รัฐบาลต้องใช้เงินเยียวยาทั้งสิ้นกว่า สองพัน ล้านบาท นับจากนั้นภัยธรรมชาติก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดอุทกภัยและดินโคลนถล่มรวม หก ครั้ง จากพายุไต้ฝุ่นช้างสารและพายุไต้ฝุ่นทุเรียน ความเดือดร้อนกระจายไปใน ห้าสิบแปด จังหวัด มีผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสี่สิบหก คน บาดเจ็บ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน ถือเป็นความสูญเสียที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกิดเหตุอุทกภัยเพิ่มขึ้นเป็น สิบสาม ครั้ง ประชาชนกว่า สอง ล้านคนใน ห้าสิบสี่ จังหวัดได้รับความเดือดร้อน มีผู้เสียชีวิต สามสิบหก คน บาดเจ็บ สิบเจ็ด คน รวมความเสียหายกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แม้ภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นเพียง หก ครั้ง แต่พื้นที่ได้รับผลกระทบขยายวงกว้างเป็น หกสิบห้า จังหวัด รวมมูลค่าความเสียหายกว่า เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบเก้า คน บาดเจ็บ สิบหก คน ซึ่งเป็นผลมาจากพายุ สาม ลูก คือพายุไซโคลนนากิส พายุโซนร้อนเมฆขลา และพายุโซนร้อนนู ปีต่อมาไทยได้รับอิทธิพลจากพายุดิเปรสชันกิสนา ประชาชนใน หกสิบสี่ จังหวัดเดือดร้อน รวม แปดล้านแปดแสนคน สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า ห้าพัน ล้านบาท ในปีนี้มีเหตุอุทกภัยเกิดขึ้นรวม ห้า ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีความเสียหายจากเหตุอุทกภัยมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี คิดเป็นเงินกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท และเกิดเหตุเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด ครั้ง ในพื้นที่ สามสิบเก้า จังหวัด สาเหตุหลักคือความผิดปกติของสภาพภูมิอากาศ และเกิดพายุดิเปรสชันบริเวณอ่าวไทย ทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลัน และน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่เร็วกว่าปกติ ส่งผลให้ประชาชนกว่า เจ็ด ล้านคนได้รับความเดือดร้อน มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ทุกครั้งที่ภัยธรรมชาติกลายเป็นภัยพิบัติ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็ทำไปด้วยความยากลำบาก เหตุการณ์น้ำป่าและดินโคลนถล่มที่ตำบลน้ำไผ่ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น และความยากลำบากในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
น้ำป่าที่ไหลมาจากภูมิครั้งนี้นะครับสร้างความสูญเสียกับตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่ถูกน้ำป่าดินโคลนถล่มตั้งแต่วันที่เก้ากันยายน ครั้งนี้ครับทางหน่วยงานต่างๆก็เร่งเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มที่พร้อมการเร่งฟื้นฟูความเสียหายไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของ นี่คือภาพที่นานะครับตำบลที่ดิวเสียนะครับชาวบ้าน
นี่เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุดินถล่มในตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ พื้นที่ประสบภัยที่ขยายวงกว้างสี่หมู่บ้านและตั้งอยู่ในเขตป่าเขา ทำให้การช่วยเหลือและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องเป็นไปอย่างยากลำบาก พื้นที่ประสบเหตุที่เป็นบริเวณกว้างทำให้การค้นหาศพผู้เสียชีวิตทำได้ไม่ง่ายนัก
รวมถึงการระดม
ผู้ประสบภัยที่มากถึงกว่าสองพัน
เทคโนโลยี
คนทำให้ที่อยู่อาศัยชั่วคราวอยู่ในสภาพแออัด
น้ำป่าไหลเข้ามาสร้างความเสียหายซ้ำอีก
ขณะเดียวกันพื้นที่อยู่อาศัยเดิมทั้งสี่หมู่บ้านก็กลายเป็นพื้นที่เสี่ยง แม้เหตุการณ์จะผ่านมาแล้วเกือบสองสัปดาห์แต่ยายปุ้ยและสมาชิกครอบครัวอินดีศรียังคงมานั่งเฝ้ารอการค้นหาหลานชายวัยห้าขวบ ด้วยความหวังเพียงเพื่อจะได้นำศพ ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหลังก่อนหน้านี้ได้รับศพของนายประสิทธิ์และนางพริก สมาชิกของครอบครัวที่ถูกน้ำพัดไปพร้อมกันกลับมาแล้ว
แล้วลูกสาวผู้นี้ก็ลูกสะใภ้ก็เสียหลานก็เสียลูกชายก็เสียเฮียนก็เสีย ยายลงให้กินบ่มีน้ำตาแล้ว อดบ่ไหวเหรอ อยู่บ่ได้
เขาโทรไปบอกว่า น้ำป่าไหลหลากได้พัดบ้านแล้วก็ พ่อแม่กับหลานชายยังหาไม่เจอซึ่งผมก็คิดว่า คง คิดไม่ถึงว่ามันจะจะหนักขนาดนี้นะครับ เลยมาถึงสภาพมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ยายปุ้ยอันนี้คือบ้านอยู่ตรงนี้เลยครับ บ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
ครับอยู่ตรงนี้นี่ลูกชายครับลูกชายคนที่เสียครับ เดี๋ยว ลูกชายคนที่เสีย
บ้านของครอบครัวอินดีศรีที่ถูกดินถล่มทับ ตั้งอยู่บริเวณลำห้วยที่หมู่บ้านต้นขนุนตำบลน้ำไผ่ แม้จะเคยได้รับการเตือนภัยจากกรมทรัพยากรธรณีแล้ว ว่าที่นี่คือจุดเสี่ยงภัยดินถล่ม แต่พวกเขาก็ไม่สามารถอพยพหนีได้เพราะบริเวณนี้เป็นทั้งที่พักอาศัยและทำกินที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า
เราก็อยู่ตามธรรมชาติที่ป่าเขา นี่แต่ว่าทางการเขาเรียกว่ามัน ให้ระวังนะพี่น้องภูเขาจะถล่มลงมา ก็เราเราเราจะไปอยู่ที่ไหนครับไปจะย้ายไปอยู่ที่ไหน ป่าไม้ก็ห่วงห้ามมันอะ แต่ไม่มีทาง หนีได้แล้วครับก็ต้องยอมอยู่นะครับบ้านมันอับ ภูเขาอ่ะ ต้องทนอยู่ครับถล่มก็เป็นถล่ม ตายก็เป็นตายที่เหลือก็ยังอยู่นะครับ
คือมันไม่มีทางเลือกอื่น
ไม่มี ครับไม่มีทางเลือกแล้วครับ เราจะทำมาหากินก็ยากอยู่แล้วครับจะตัด หางป่าปลูกข้าวปลูก ข้าวโพดก็ เจ้านายก็เร่งรัดครับ ทำไม่ได้ ก็ไล่จับจับก็ เดือดร้อน เสียเงินเสียทองเราก็ หากินอยู่ตามสภาพนะครับ
หลังจากนี้ก็คือถ้าผมต้องการก็คือพวก ที่อยู่อาศัยที่มั่นคงหรือว่าอาชีพหน้าที่การงานที่มั่นคงที่จะสามารถที่จะ เลี้ยงในส่วนของบุคคลที่เหลืออย่างเช่นตาหรือยายตรงนี้ต่อไปได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดเราอยู่เราปลูกกันอยู่ที่เดิมเราทำกินอยู่ที่เดิมเราคิดว่าเราไม่มั่นคงแล้วครับ
ก็ที่เดิมสภาพอย่างนี้คงมันไม่มีใครอยู่แล้วครับ เขาก็คงต้องไปอยู่ที่ใหม่ที่อะไรพวกนี้ครับ
มันดูแล้วมันก็เสี่ยง
ครับมันดูแล้วก็เสี่ยง
เหตุการณ์ดินถล่มครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา หลังมีฝนตกหนักในพื้นที่ป่าเขตอุทยานแห่งชาติคลองตรอนและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเมี่ยงภูทองซึ่งอยู่เหนือหมู่บ้าน ปริมาณน้ำฝนที่มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรในวันเกิดเหตุ ทำให้เกิดดินสไลด์หลายจุด สร้างความเสียหายในพื้นที่สี่หมู่บ้านของตำบลน้ำไผ่
สาเหตุที่เกิดอุทกภัยในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่า เอ่อ เกิดฝนตกหนัก นะครับในปริมาณที่ ป่าไม้และพื้นดินเนี่ยไม่สามารถที่จะรับปริมาณน้ำได้ก็คือทำให้ เกิดดินสไลด์ นะครับ ไปตามลำห้วยต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ก็คือไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ นะครับ บ้านเรือนราษฎรเนี่ย จะอาศัยกันอยู่ตามริม ลำห้วยลำคลอง ก็เมื่อมีปริมาณน้ำมาก เกิดคนถล่มมาก็ทำให้ บ้านเรือนราษฎรที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำสองฝั่งห้วยเนี่ย ได้รับความเสียหาย
คือที่อำเภอน้ำปาดผมเข้าใจว่าอันดับที่หนึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของปริมาณ น้ำฝนที่ตกเกินเกินที่แผ่นดินจะรับไหวครับอันที่สองก็คือว่าน่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างดินซึ่งผมเข้าใจว่าที่นี่จะเป็นดินเหนียวปนทรายซึ่งจะเป็นลักษณะดินชนิดเดียวกับที่น้ำตาน้ำลีที่ อำเภอท่าป่าซึ่งได้รับผลกระทบเรื่องภัยพิบัติดินโคลนถล่มเมื่อปีสี่เก้า ครับแล้วก็อันที่สามน่าจะเป็นเรื่องของ ของเรื่องของความลาดชันนะครับความลาดชันของระดับพื้นที่ซึ่งผมเข้าใจว่าอย่างสภาพพื้นที่ที่นี่เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามีความลาดชันเกินสามสิบห้าองศาแน่นอนนะครับชัวร์
นับจากเกิดเหตุดินถล่ม ทหารได้บินสำรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณอุทยานแห่งชาติคลองตรอนและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเมี่ยงภูทองซึ่งถือว่าเป็นต้นทางของต้นไม้ใหญ่และหินที่ไหลลงมายังหมู่บ้าน เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ชุดนี้ที่เพิ่งกลับจากการสำรวจพื้นที่ ภาพถ่ายเหล่านี้คือก้อนหินขนาดใหญ่และซากต้นไม้ที่ยังค้างอยู่ด้านบนพร้อมกับร่องรอยดินสไลด์หลายจุด ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดเหตุดินถล่มซ้ำอีก
ชุดผมเนี่ยไปสำรวจเก็บภาพถ่ายเก็บ ไอ้
รอยเสียหายร่องรอยเสียหาย
พิกัด ร่องรอยความเสียหายครับ ภายในอุทยานที่ตามร่องห้วยขึ้นไปครับ
ก็สภาพไม้ใหญ่ที่ขวางน้ำอยู่ประมาณสามสี่ต้นนะ แค่นั้น เป็นไม้ยางไม้ยางใหญ่
แล้วก็ก้อนหินใหญ่นะครับ ขนาด เท่ากับรถยนต์รถอะไรเนี่ยยังมีอยู่ตามลำห้วยอยู่
ตรงนี้ค้างอยู่
ครับยังค้างอยู่
และที่บอกว่ามันเสี่ยงนี่มันจะเสี่ยงยังไงบ้างครับพวกนี้
ถ้าดินทะลักถ้าดินน้ำลงมาอีกครั้งเนี่ยมันอาจจะกลิ้งมากับน้ำก็ได้ครับ
จากการสำรวจเนี่ยก็มีดินก็ดีโคลนกิ่งไม้ก็ยังค้างอยู่ในตามที่ดินสไลด์อีกเป็นจำนวนมาก ถ้ามีฝนตกหนัก นะครับในปริมาณที่หนักใกล้เคียงกับ ที่เคยตกที่ผ่านมานะครับก็อาจจะเกิดสไลด์อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเกิด ดินโคลนถล่มมาเหมือนอีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้มีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอยู่
ที่นี่คือหมู่บ้านห้วยคอมครับเป็นหนึ่งในสี่หมู่บ้านที่ประสบภัยดินถล่มของตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ผ่านมาแล้วกว่าสิบวันวันนี้เริ่มมีอาสาสมัครและชาวบ้านเข้ามาทำความสะอาดและซ่อมแซมบ้านนะครับเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวในระหว่างที่รอการจัดสรรบ้านพักใหม่ครับแต่ในขณะเดียวกันพื้นที่บริเวณนี้ก็ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดเหตุขึ้นซ้ำอีกถ้ามีปริมาณน้ำฝนตกลงมาในปริมาณที่มากเหมือนวันที่เกิดเหตุครับ บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในสามสิบสามหลังของหมู่บ้านห้วยคอมที่ได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติครั้งนี้ แม้รู้ว่าบ้านตัวเองตั้งอยู่ในจุดเสี่ยงแต่ก็จำเป็นต้องย้ายกลับมาอยู่อาศัย ระหว่างรอความชัดเจนจากทางจังหวัด ในการจัดหาที่อยู่อาศัยใหม่ อันนี้เรามาทำความสะอาด
เพื่อจะได้เข้ามาอยู่ก่อนไง
เข้ามาอยู่ก่อนระหว่าง
ระหว่างที่รอบ้านน่ะ ที่เขาสร้างให้อะค่ะ
แล้วตอนนี้รู้ยังครับว่าเขาจะสร้างบ้านให้เสร็จเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เพราะว่าที่ที่เขาจะสร้างเนี่ยเขาก็ยังไม่ เขากำลังดำเนินการอยู่
กำลังดูอยู่ว่าเป็นที่ไหน
ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับเราก็ขณะนี้เราก็ ที่อยู่ริมลำห้วยจริงๆเราอพยพออกหมดแล้ว นะครับก็คือไม่ไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้ว แล้ว ก็คงจะไม่ให้กลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนั้นอีกแล้ว เราก็จะจัดสรร ที่ดินสำหรับปลูกบ้านให้ใหม่ในอยู่ในพื้นที่สูง นะครับเพื่อจะเมื่อมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมาอีกนั้นก็จะได้ไม่ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
เข้าใจว่าหน่วยงานก็พยายามเร่งรีบเต็มที่ครับแต่แต่ผมคิดคิดว่ามันอาจจะไม่ทันไม่ทันกับความต้องการของชุมชนนะครับเพราะว่า ผมตอนนี้ณขณะนี้มันยังเคลียร์กันไม่สิ้นสุดว่าพื้นที่ไหนที่จะเอาอพยพหรือว่าเคลื่อนย้ายพี่น้องชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบไปอยู่ครับ ก็น่าจะเร่งเร่งรีบซะหน่อย
ดินถล่มไม่ใช่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นครั้งแรกในอำเภอน้ำปาด ปีที่แล้วที่นี่มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลายหมู่บ้าน ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา จังหวัดอุตรดิตถ์เกิดภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง นับจากเกิดเหตุดินถล่มครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอท่าปลา อำเภอลับแล และอำเภอเมือง ที่มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า คน และสูญหายกว่า หนึ่งร้อย คน
ปีสี่เก้ามันเกิดหลายหลายพื้นที่ สามสี่ ตำบลนะครับสาย สามสี่ อำเภอก็คือว่าจะมีอำเภอลับแลอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอท่าปลา ซึ่งก็ณขณะนั้นก็ได้รับผลกระทบคล้ายๆกับพื้นที่ที่ตำบลน้ำไผ่ที่นี่แต่ที่นั่นก็จะได้รับขยายวงกว้างมากกว่าที่นี่ หลายตำบลนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ก็เกิดภัยพิบัติเช่นกันที่อำเภออำเภอน้ำป่าเช่นกันแต่ไม่ร้ายแรงแล้วก็ไม่เกิดดินโคลนถล่มเป็นเพียงแต่น้ำป่าไหลหลากเฉยๆซึ่งปีห้าสี่นี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะรุนแรงแล้วก็มีความสะสมจากปีที่แล้วซึ่งมันไม่ได้ผ่านการสำรวจว่าเมื่อปีห้าสามเนี่ยมันเกิดความเปราะบางแล้วก็เกิดผลกระทบ ใน เชิงลบของระบบนิเวศมากน้อยแค่ไหนนะครับปีนี้มันก็เลย ส่งผลทำให้ เกิดความรุนแรงขึ้นมาที่อำเภอน้ำไผ่ประมาณนี้ครับ
เนื่อง